สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมารีวิวคีโมเบบี้โคนเป็นไอศครีมจิ๋วนะคะ เราสั่งมาจำนวน 1 กล่อง 1 กล่องจะมี 60 แท่ง เป็นราคา 350 บาท เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า เรามารู้นะว่าจะมีรสชาติอะไรบ้าง อันนี้คือ เบบี้โคน วานิลานะจ๊ะ นี่ วานิลา อันประมาณขนาดนี้ ต่อไป เป็น เบบี้โคนสตรอเบอรี่ นี่นะคะ อันขนาดนี้เหมือนกันนะ ต่อไป เป็น เบบี้โคน ช็อกโกแลตนี่นะจ๊ะ อันก็ขนาดประมาณนี้ น่าจะมีแค่3รสชาตินะ ใช่ น่าจะมีแค่3รสชาติ เรามาชิมรสชาติแรก สตรอเบอรี่นะคะ เราแกะให้ดูนะ มันก็จะตกอันหนึ่งอยู่ที่ประมาณ5บาทนิดๆ เราเปิดหน้าดู นี่ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน สตรอเบอรี่ดี มีช็อกโกแลตด้วย คือดีเลย อร่อยค่ะ ลองกินโคนกัน คือดี มันกดมีช็อกโกแลตด้วยค่ะ อารมณ์มันเหมือนโคนอันใหญ่นะทุกคน เหมือนโคนอันใหญ่เลย มีช็อกโกแลตที่ตูด ฟังเสียง คืออร่อย คะแนนเต็มให้ 9.5 เลย ต่อไปกิน ช็อกโกแลต เรามาดูกันมันจะเป็นยังไง นะแกะแล้วนะ ฮึบฮึบ นี่ เอาเปิดหน้าดู 1 2 ฮึบ นี่ทุกคนมีถั่วด้วย คือดี อร่อย แล้วก็ชิมไหมคะ ลองให้แล้วกล้องชิมดู เป็นไงบ้างคะ เราลองเปิดวานิลาต่อกันเลย นี่วานิลานะจ๊ะ ตากล้องยังบอกอร่อยเลยทุกคน เปิดหน้าดูวานิลามั่ง 1 2 ฮึบ นี่ เรามาชิมกัน คือดี มีถั่วด้วย อร่อย คือดีเลยค่ะ เรามาดูกันว่าโคนจะมีช็อกโกแลตเหมือนกันไหม ฉันชอบโคนมาก โคนมันอร่อย ของตูนมีช็อกโกแลตเหมือนกันเลย5 บาทแต่ก็ คุณภาพนี่คือ เหมือนกับแท่งละ20-30เลย โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวไอศครีมคีโมเบบี้โคนไอศครีมจิ๋วนะคะ ถ้าใครสนใจก็หาสั่งซื้อกันได้นะคะ 1 ลังจะมี 60 โคนนะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาท จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนอนบุ้ง Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามเวลาเราลงคลิปอะไรใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้ทุกท่านได้เห็น ขอบคุณค่ะ